สวัสดีพี่น้อง อิสานบ้านยายจีน ตาพองยายจีนหว่านข้าวอีกเด้พี่น้อง มองนี่มันนั่นพูน่ะของเราหว่านก่อนเกิดแล้วงามแล้ว บัดนี้ถ้าหว่านต่อกันฝนก็เลยตกแห้งน้ำก็เลยบ่บก น้ำฮอแต่บกนี่เขาก็ได้มาปั่นอีกนี่สองไร่ พูน่ะซุ่มหว่านก่อนเล่าเขียวทุ่มทุยอยู่พุ่นน่ะเขา เขาเขียวแล้วเขาอีตาพ่อ บัดนี้นี่ซุ่มหนึ่งหอแต่หว่านน้ำหอแต่บก เป็นตุ่มปะเละเปะปะอยู่นี่รถมาปั่นอยู่นี่
ก็ได้เฮ็ด ว่าฝนตกก็ต้องมา
เออ <laughs> บ่เฮ็ดกะย่านฝนตกมาอีกมาเละเปะปะกับบ้านมันโลด
ตอนนั้นมี หลายสองเที่ยวแต่พวกสองเที่ยว พวกวัดมีสองเที่ยว ตัวนั้นแต่ตัวมัน
นี่ล่ะมันยังว่าง บ้านหนองแสงว่างเด้อรถนี่
รถบ้านหนองแสงว่าง <laughs> โอ้แต่ว่างมื้อนี้รถก็เลยรถอัง ผู้น่ะผู้ว่านเขา
ที่ไหนจอดกัน
ผู้ใดต้องการติดต่อเลยผู้ว่านเขาให้ ตาพ่วงเล่าวานบ่เปลี่ยน <laughs> น้องชายตาพ่องนี่ละวานให้ผู้น่ะงามคือหยังผู้ใดกายทางก็ถามว่าผู้ใดเป็นผู้วานให้พอดีพอดีเขาเล่าวานน่ะ รถไถกับปั้นไปรอบหนึ่งแล้วก็วาน วานแล้วก็ปั้นรอบสองก็แล้ว หน้าพุ่นก็ไปไถแล้วแล้วเมื่อนี่
เดี๋ยวมันเอาใจบังคับ
มือฮื้อก็จังสิวานขันฝนบ่ตกก่อน
แบบว่า
รถบ้านหนองแสงนี่ล่ะรถพ่อใหญ่ปีม รถพ่อใหญ่ปีมปูไอ้เฟียงนี่ล่ะ รถไถใหญ่ลงบ่ได้เอารถไถน้อยนี่ล่ะรถไถกลางนี่ล่ะมันจังค่อยลงได้รถไถใหญ่ย่านลม เอิ้นไผก็บ่อยากมา มันน่ะหว่านแล้วพ่อใหญ่น้อย อิสานบ้านยายจีนเดี๋ยวก็ให้เดี๋ยวก็หน้าอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็เก็บเห็ดเดี๋ยวก็หาปลา หาหอยหาปลาหาปูอยู่นี่ล่ะ มีคลิปอีหยังดีๆเดี๋ยวยายจีนก็สิลงให้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามคลิปยายจีนตาพองอยู่ช่องแต่งไทยผ้ามวล อยู่ช่องอิสานบ้านยายจีนเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ